สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดซุผู้ซุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ เดินทางไปหา บ้านของคุณตาล้างถ้วยอะเนาะ ก็ซึ่งว่าเพิ่นก็ได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่ ใจบุญเนาะ ที่ เขาเจ้าได้ชมคลิปแล้วเนาะก็สงสารทางครอบครัวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็เลย มีผู้ใหญ่ใจบุญให้ทุนสนับสนุนครอบครัวของเพิ่นเนาะก็คือ จะ ได้ซื้อข้าวข้าวสารหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลแล้วก็จะมีปลากระป๋องมีไข่มี โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจบุญหมดทุกคนเนาะเดินทางไปหาบ้านของ คุณตาเพิ่นพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่บ้าน คุณตาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้เราก็สิเข้าไปหาคุณตาเพิ่นเด้เนาะว่าเพิ่นสิอยู่บ่อยู่เนาะ โอเค อ่ะ โอ้สบายดีแม่สบายดี
สบายดี
เออกำลังหาเครื่องไปหยังแม่
เออจะไปบุญ <laughs> เจ้า
ไปบุญ เออกำลังสิไปบุญเนาะ
อืม
อันนี้ทางคุณตาเพิ่นก็ได้นั่งอยู่นี่แหละเนาะแม่นเนาะ สบายดีพ่อสบายดี
อ่าสบายดี
สบายดีน้อย
สบายดี นกแม่
นบแม่
เออสบายดีสบายดีสบายดีแม่เฒ่า
เออสบายดี
เออ มื้อนี้ก็อยู่ครบหน้าครบตากันสามคนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่า
อืม เดี๋ยวนี้ก็กำลังเตรียมพากันสิไปหยัง
ไปบุญ
เอ้พ่อจะแม่จะไปบุญ
แม่สิไปบุญ
เพื่อคนตาย
โอ
ทานพร้อมแล้วพ่อจะไปล้างถ้วย
้ พ่อเฒ่านี้ก็เลยสิออกไปล้างถ้วย
เจ้า
แล้วให้แม่นไป ไปเรือน
เออเพื่อน
ทานเขาเนาะ
ทานคนตาย
อ๋อแม่นแหละ ก็คือว่าเนาะจุดประสงค์ที่ว่าลูกอยากมาหาพ่อมื้อนี้เนาะ
เจ้า
ก็คือลูกก็ได้รับ การแนะนำจากผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
แม่นละ
หลังจากที่ว่าเพิ่นได้ชมคลิปนั้นไปแล้วเนาะเพิ่นสงสาร
อืม
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสงสารก็เลย แนะนำให้ลูกนี่เข้ามาหาพ่อเนาะ
แม่นละ
ก็ซึ่งว่าการและการเข้ามาหาพ่อนี่มันก็ ผู้ใหญ่ใจบุญมันก็มีน้ำใจศรัทธา ก็ได้ฝากเงินมาให้ลูกนี่ซื้อข้าว
อืม
ซื้อข้าวนี่จำนวนหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโล
อืม
แล้วก็มีปลากระป๋อง มีไข่
อืม
ให้ลูกนี่เอาเงินน่ะไปซื้อซื้อแล้วก็มามอบให้กับผู้เฒ่าเนาะ
นะ
อันฉะนั้นแล้วก็ลูกได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ลูกก็สิขอเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนำเอาสิ่งของที่เพิ่นบริจาคมาก็เอามาให้พ่อเครื่องที่ลูกเอามาก็อยู่นี่แหละพ่อนี่
นั่น อืม
ก็จะมีฟองปลาหนึ่งแพ็ค
อืม
แล้วก็มีไข่หนึ่งแตะแล้วก็ข้าว
ไข่ เข้า
ห้าสิบกิโลเนาะ
อืม
อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจบุญนี่ก็คือว่ามีสองท่านด้วยกันเนาะ
อืม
ก็คือแม่ฮักของลูกแหละเพิ่นก็อยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นแหละ
อืม
เพิ่นสงสารก็ก็เลยให้ลูกนี่ซื้อข้าวมาให้พ่อ
เอา ปลาไก่สุดยอด
ไก่
อืม
แล้วก็กับเพิ่นแนะนำให้ฝากฝากอันน่ะของขวัญมาให้น้องชายนี่แหละเนาะก็ซึ่งว่า
อืม อืม
อันของขวัญตัวนี้นี่เป็นของขวัญที่ว่าเพิ่นนั่นได้ฝากเงินมาเนาะ
แม่น
ให้ลูกนี่เฮ็ดจัดงานฉลองวันเกิดให้กับเพิ่น
อืม
เนาะฉลองวันเกิดให้กับเพิ่นก็ได้เฮ็ดผ่านมาก็โดนแล้วแหละพ่อวันเกิดของเพิ่นก็วันที่สามเดือนสาม
แม่น
ลูกก็ได้เฮ็ดกิจกรรมแล้วก็เลาก็ได้บอกให้ลูกนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายเฮ็ดเผื่อเนาะ
อืม อืม
คันไปแจกจ่ายให้น้องน้อยนักเรียนคันถ้าหากว่ามันเหลือเนาะเหลือแล้วก็ให้เอาไปพร้อมเลยติดเอาไปติดตัวลูกไปพร้อมเลย
เออ เออ
นะแบบเราไปถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่อนใดนะ
เออ
คันเห็นว่ามีเด็กน้อยเด็กหยังบ่เนาะก็ได้ให้มอบให้น้องน้อยเพื่อเป็นของขวัญเนาะอันนี้ก็สิได้มอบให้น้องเนาะ
อืม มอบ
อ่ะก็เฮ็ดจั่งใดขนมอ้ายเฮ็ดจั่งใดขนมขอบใจนะ
ขอบใจ
ขอบใจ
โอ
ขอบใจอื้มเออพี่โอ
อันนี้ก็คือว่าเนาะ
เออ
เป็น
น้ำนม
ของขวัญของขวัญที่จะมอบให้น้อง
ต้องปลาน้ำนมเยลโล่ขนม
อันนี้ก็นี่
ดำปึ้ม
ตัวของขวัญตัวนี้ล่ะเป็นวัน
เข้าเข้าโรงเรียน
เป็นของขวัญแบบวันเกิด
เออ
วันเกิดของเพิ่นเพิ่นก็ชื่อว่าแม่มะลิซ้อน
อืม
ชื่อวันเกิดของเพิ่น
อืม
นะก็เลยมอบของขวัญนี่เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้เฮ็ดของขวัญให้เพิ่น
ครับ
เนาะเอาน้อยคือว่าเป็นหยังซบอัน
ไข่เยอะ
งานไข่
ซบคือว่าแตกออกเป็น
ไข่
ไข่มันห้าว
ไข้
มันไข่สมือสมือ
โอ
แขนซบห้าว้
เป็นไข้บ่ได้ไปโรงเรียนเลยเนาะวันนี้เนาะ
บ่ได้ไปนะ
แล้วก็
มันไข่ชุกมือชุกมือ
ก็หาแขนเดี๋ยวนี้ได้
อื มก็ไปโรงหมอได้แล้วติ
ก็บ่ได้ไป
บ่ไปมันยังบ่มีเงิน
ซื้อยากินได้แค่หน่อย
โอ้
ก็แค้นแล้ว
เป็นไข้ได้จักมื้อแล้ว
ได้อาทิตย์ปลาย
ได้อาทิตย์ปลายแล้วโอ้
โอ้ได้อาทิตย์ปลายแล้วเนาะ
อืม
พุ่นผู้อายนั่นไข่อยู่อันขัวอยู่พุ่น
อืมๆๆเป็นไข้ เป็นไข้ก็หลายๆมื้อก็ได้ขาดโรงเรียนเนาะ
เออครับ
สิไปโรงหมอก็บ่มีเงินเนาะ
ถ้ามันดีเราค่อยไป อืม
อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้ก็ลูก <coughs> ก็สิได้
อืม
เอาเอาเอาเงินนี่ให้พ่อนี่พาลูกไปโรงหมอ ให้ซื้อยุกซื้อยาให้ น้องชายเพิ่นเด้อพ่อเด้อ ห้าสิบพันพ่อแม่พี่น้อง
อ่าสิครับ
ห้าสิบพันกีบ นี่ห้าสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องนี่บ่าวอ้วนก็จะได้มอบให้พ่อนี่ พาน้องนี่ไปโรงหมอ เพราะว่าน้องนี่เป็นไข้เนาะ
อืม
สิไปโรงหมอก็บ่มีเงินเนาะ
นั่นน่ะ
ก็ตาสงสารเลาหลายเนาะน้องน้อยก็ได้ขาดโรงเรียนแหน่
นั่นน่ะ
ซุมื้อซุวันนี่พ่อก็ได้ได้ออกไปรับจ้างล้างถ้วยพอ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินซื่อๆเนาะหลังจากที่ว่าลูกเจ็บเป็นก็
นั่น
บ่มีเงินสิให้ลูกไปโรงหมอบ่าวอ้วนก็เลย เอาให้ห้าสิบ ให้พ่อเฒ่านี่ห้าสิบพัน
ครับ
แล้วให้นำนานน้องชายไปโรงหมอไปกวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นั่นน่ะ
ก็คือว่า ก็ดีใจอะพ่อที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเบิ่งเห็นความดีความรู้มันของพ่อน่ะ ใจอะ
ก็ดีใจ
อืม
ที่สุดแล้ว
คัน
แล้วพ่อใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นดี
อื มๆๆ
อ่ามาขออวยพรให้เพิ่นนั่นแหละพ่อใหญ่ใจบุญเนาะ
เออก็เอาเอาให้อวยอวยอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเออ
ขอ อวยพรให้เพิ่นว่า ขอให้อายุมั่นยืนยาวร้อยซาวพรรษา
อ๋อ
เอ่อขอให้อยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุข
เจ้า เจ้า
อ่าขอให้ร่ำให้รวยหรือว่าพ่อเลี้ยงใจดีหั่น
เจ้า
ขอให้มันมั่นยืนต่อหน้านะ
เจ้าเจ้า
อืม
เจ้า
แล้วก็ขอชมเชย
เจ้า
เห็นดี ช่วยอันอันนี้อันนั้นเนาะ
เจ้า
<coughs> คือ พ่อก็ทุกข์ยากแท้คือว่า
แม่นเนาะ
อืม
แม่นละ ตั้งแต่ที่ว่าลูกมาเห็นก็ว่าก็สิดูสงสารที่สุดเนาะ
อืม
ก็ได้ถ่ายไปก็ก็มีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นก็ได้เห็นแล้วเพิ่นก็สงสารเนาะ
อืม
คันถ้าว่า ดุมันแท้เฮ็ดก็สุดสามารถก็ยังบ่อยู่กุมกินก็เป็นตาสงสารอยู่พ่อ
แม่น
เนื่องจากว่าพ่อก็เฒ่าแก่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก็บ่าวอ้วนก็ได้มามอบให้กับพ่อเฒ่าเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วเนาะสำหรับเครื่อง เป็นข้าวเป็นปลากระป๋องเป็นไข่เนาะ เอ่อกับของขวัญให้น้องน้อยเนาะแล้วก็ บ่าวอ้วนก็ได้เอาเงินให้พ่อนี่ห้าสิบพันที่จะนำ เอาเงินนี่ พาน้องตัวนี้ไปรักษาซื้อยาซื้อยุกซื้อยากินให้น้องน้องเพิ่นเป็นไข้ก็มาได้ หลายมื้อแล้วเนาะก็ยังบ่ดีเนาะ
ครับ
ก็สิไปโรงหมอก็บ่มีเงินเนาะ
ครับ
ก็พอดีมื้อนี้บ่าวอ้วนได้มาก็ ถือเงินมาห้าสิบพันก็จะได้มอบให้พ่อนี่
อืม
อะเด้อพ่อเด้อ
เจ้า
มาฮอดนี้ลูกก็
อืม
สิได้ขอลา ความลงพอเด้อ เพราะว่าลูกก็ยังสิได้ไปเฮ็ดภารกิจบ่อนอื่นแหน่ มันก็ยังมีหลายบ่อนที่ลูกจะไปเด้อ
ขอบอกขอบใจนำลูก นำพ่อใหญ่ใจดีหั่นล่ะ
ตอนนี้มื้อหน้าพ่อก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง เข้มแข็งตลอดไปเด้อพ่อ
ครับ
อ่า แล้วลูก ลูกจะได้ขอลากลับก่อน
ครับ
เอากลับก่อนน้อย กลับก่อน
เออ
กลับก่อน
เออ
โดย
กลับก่อนแม่ กลับก่อน
โดย
อ้าว ตัดแล้วบ่ผมมันน้อย
ตัดแล้ว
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 เออ งาม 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 งาม
เอา เอา
ความฮู้เด้อ ตั้งใจเฮียนเด้อ
เออ
มื้อหนึ่งล่ะให้
นี่
ให้พ่อนี่ชวน
เออ
ไปโรงหมอซื้อยากินเด้อ
บิ๊กซอยนี่นี่ครบ
น้อยเด้อ อยู่ในมันก็มีครบแล้วอยู่ในน่ะ
ครบหมด ปึ้ม
มีปองปลา มีนม มีดีโด มียำยำ มีปึ้ม มีบิ๊ก
มีขนม
เด้อ เด้อ อ้ายเด้อ อ้ายสิกลับก่อน ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้เนาะ ก็ได้นำเอาข้าว เอาปองปลา เอาแม่นหยังนะ ของกินมาให้กับคุณตารับจ้างล้างถ้วยเนาะ ก็สำ ได้มอบเพิ่นเป็นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใด ก็คอยติดตามรับชมกันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวอ้วนแด่ เพื่อเป็นกำลังใจท้ายในคลิปต่อไปเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญ เพิ่นให้ทุนสนับสนุนมาในครั้งนี้เนาะ ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ นอนหลับขอได้เงินหมื่น นอนตื่นขอได้เงินแสน สิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับไปหาตัวท่านร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะ สาธุ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ